สวัสดีครับ อยู่กับช่องปังเกมนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ obbyง่ายๆ มันมี shift lock ก็จริงแต่ว่ามันทำไม่ได้ แบบนี้ก็ง่ายๆครับ ไปยาวๆ ทำไม่ยาก ทำไม่ยาก ไปแบบนี้ก็ได้มั้ง คุณครูบาวดี้ เนาะ สีฟ้า มันมีอยู่สองสีเหรอที่มันสามารถทะลุได้ มันมีอยู่สองสีครับ โอ้โห เอ้า สีเขียว เพลงนี้ เพลงเพราะดี ผมจะไปแซงคนนั้นให้ได้ อันนี้ไปได้เลยหรือเปล่าไม่ เอ้า แป๊บนึงให้เป็นเหมือนเดิมนะ อุ๊ย อันนี้ สีแดง เอ้า ผ่านนะ จะไปอันกลมๆทำไมตรงนี้ก็มี เฮ้ย นั่นไงว่าละ ครูบาวดี้เยอะนะเนี่ย โห อันนี้ผมไม่ค่อยชอบ แต่ตอนนี้ผมก็เฉยๆ ไม่เฉย เรียบร้อย มา ฮะ คนนี้มา คนนี้จะแซง ตกที่เดียวกันเลย ครูบาวดี้ เยอะจังเลย โอเค แถบสีเขียวข้างบนยังไม่ถึงครึ่งเลย หุย อันนี้เด็ก เด็กน้อยๆเล่นได้ ไม่ยาก การแต่งตัวผมเท่ขึ้น ตรงนี้ก็น่าจะเหยียบได้ เดินไปเลยก็ได้ เลโก้ จะถึงครึ่งแล้ว เมื่อกี้เหมือนเห็นครูบาวดิ หุย งง โอเค ผ่าน เรียบร้อย เฮ้ย เดินไปได้เลยนี่หว่า เอ้า อันนี้ เฮ้ย งงด่านครับ ที่เดียวกันเลย โอ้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 ลื่น หุยด่านนี้ รู้เลย เคยเล่น ตอนเด็กๆ เกินครึ่งแล้วนะครับ แถบสีเขียวข้างบน อีกไม่กี่หัว ด่าน สีเขียว คนสร้างแมปก็สีเขียวที่ข้างหลังเป็นสีเขียวอยู่ด้วยนะ อันนี้คือโอเค ผมว่ามันต้องมีกระโดดให้ขึ้นยางแน่ ยาง ฮันนะ ผ่านเฉย เพลงฟังเพลินดีนะ ป้า หางชมพู ปอรออาปา เกินครึ่งแล้ว โอ้ตอนเด็กมั่นใจเลยด่านเดียวกันแน่นอน ตอนเด็กโคตรไม่ชอบอะ จ้ะ ยาฮูเฮ้ย ติดหัวไหมเนี่ย ไม่ติด อย่าพี่เลน โอเค
ตังเลี้ยง โหดร้าย
โอเค มาถึงตรงไหนแล้วก็ไม่รู้
โคตรโหดร้าย
โหอันนี้ผมโคตรไม่ชอบโอ้โห
พ่อไม่รู้เป็นใคร
หมาตัวใหญ่ด้วยนะวันนี้โอ้โห อืม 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 จุ จุ จูผ่านแล้ว <laughs> แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอ หรือว่าข้างหน้าคือเส้นชัย มันง่ายกว่าออบบี้หัวร้อนซะอีก ผ่านแล้วแล้วที่มันหมุนๆอยู่นั่นคือ โอ้ใส่เพลงได้ด้วย
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why.
ผมใส่มั่วนะครับเนี่ย
Open your mouth and close your
ไม่มี โอเคอันนี้คืออะไร ไม่รู้ เอาสีเหลือง แล้วสปีดต่อ ไม่ใช่โอ้ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า